สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งที่ช่องบอนไซปลายด้ามขวานนะครับ วันนี้ จะมา สาธิต การควั่นนะครับ การควั่นไม้ให้ออกราก โดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ รากของต้นไกรที่ผมได้ทำการ ควั่นมาประมาณ 1 เดือนกว่านะครับ ก็จะเห็น อย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะออก เป็นรากรอบๆนะครับ รากรอบๆเลยนะครับ ก็จะเก็บไว้ให้รากของมันแก่กว่านี้ แล้วก็ยาวกว่านี้อีกสักหน่อยก็จะทำการตัดแล้วก็ไปปลูกได้นะครับ อันนี้คือส่วนที่1นะครับที่ได้ทำไป ส่วนที่2รากยังออกมาไม่เต็มนะครับ รากออกมายังไม่เต็ม ส่วนที่3ก็จะออกมา ยาวแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เต็ม ก็ต้องรออีกต่อไปนะครับ เป็นต้นเล็กนะครับ แต่ก็ทำไปด้วยความสนุกนะครับผม อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้น ไทรใบมะดัน เดี๋ยวจะไปดูกันว่า ราก ออกมายังไงบ้างครับ ครับผม ที่เห็นอยู่หน้าก็จะเป็นไทรใบมะดันครับ ไทรใบมะดัน รู้สึกว่าผมทำพร้อมๆกันนะครับ กับต้นไกรแต่ว่าไทรใบมะดันเนี่ย มันจะออกรากเก่งกว่าต้นไกร ก็อย่างที่เห็นครับ ประมาณ 1 เดือนกว่านะครับ เกือบ2 เดือนก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ รากมันจะออกมารอบๆแล้วก็ยาวด้วยนะครับ ยาวด้วย ยาวเลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้ดิน แต่ว่าถ้าอยากจะทำ ควั่นอย่างที่เห็นนี่ก็สมควรที่จะทำในช่วงฤดูร้อนนะครับ โทษทีนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ครับผมเดี๋ยว หลังจากนี้เราจะมาสาธิต วิธีการทำนะครับ บอกไว้ก่อนว่าวิธีการทำเนี่ยง่ายๆครับมีอยู่สองวิธีนะครับที่ผมทำก็จะมีอยู่2วิธี ทำง่ายๆอุปกรณ์ที่จะทำก็จะมี เครื่องมืออุปกรณ์ที่จะทำก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันนั่นก็คือ เลื่อยครับ อย่างที่สองก็จะเป็นมีด เอาที่ไหนก็ได้ครับมีดคัตเตอร์มีดแกะสลัก แต่ว่าผมจะใช้มีด ห้องครัว <laughs> พอดีหามีดไม่เจอครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันนะครับ วิธีแรก ก็คือ พยายาม เลื้อย ลำต้น ให้ เปลือกระหว่างช่วงบนกับช่วงล่างเนี่ยมันขาดตอนกันนะครับ ทำให้ น้ำหล่อเลี้ยงไม่สามารถที่จะทำการหล่อเลี้ยงได้ต่อไป จากนั้น เมื่อมันไม่สามารถที่จะทำการหล่อเลี้ยง มันก็จะมีการช่วยตัวเอง ประคับประคองในการที่จะเอาตัวรอด ทำให้มันออกรากนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยนะครับ พอดีว่า อีกข้างหนึ่งก็จะ ถือโทรศัพท์อยู่ก็เลย อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ จะเลือกช่วง ไหนดี คิดว่าช่วงนี้แหละช่วงนี้ดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่ามันขาดแล้วก็หยุดได้นะครับ อย่าให้มันลึกเกินนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะขาด โอเคครับผม นี่ก็เป็น วิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองผมคิดว่าเดี๋ยว ทำอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับ กลัวมันยาวเกินนะครับ พอดีลำบากเวลาจับด้วยครับ ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามด้วยนะครับ อ้าวลืมไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูต้น อีก2ต้นนะครับที่ผมทำไว้ อันนี้ทำไว้ก็ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วนะครับรากแก่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตัด จะเห็นว่า มีรากรอบๆเลยนะครับ ส่วนอีก ต้นที่2ครับ ครับต้นที่2ครับ ก็จะมี รากรอบๆเช่นเดียวกันอันนี้ก็2 เดือนกว่าเหมือนกันครับ สามารถที่จะปลูกได้แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ตัดนะครับ ส่วนต้นไกร อีกต้นหนึ่ง ยังไม่ออกเลยนะครับยังไม่ออก ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับที่ช่อง BaeAng channel สวัสดีครับ